ดินี่ cap บวก ห้า หรือบวก แปด เลยถ้าใครงบถึงนะ จุดเด่นของมัลดินี่คือวิ่งเร็วแล้วก็มี skill เข้าปะทะได้ดีแล้วก็ power header ก็คือจิ้มบอลดีนั่นเองแล้วก็กันลูกโหม่งได้นะครับ แถมยังสามารถเล่นเป็นแบ็กซ้ายได้ด้วยนะ stat ก็เอาเรื่องเลยบวก แปด full team แดงเหมือนกันดูดิ
Okay.
สไลด์บอลโหม่งบอลเข้าปะทะประกบตัวเข้าสกัดก็เกือบแดงนะครับ ถ้าสมมติอ่าเป็น full team มันก็จะกลายเป็น ร้อยยี่สิบเก้า นะครับ มันจะบวก stat อย่างละหนึ่งนะ เอาเรื่องจัดมัลดินี่ต่อมา top three ที่คนชอบใช้กันเยอะมากเทียโกซิลวาครับผม ใครที่ทำ full เชลซีมิลานปารีสห้ามพลาดเลยดูนะ บวก แปด full team วิ่งก็ถือว่าอาจจะไม่เร็วเท่าตัวที่แนะนำมานะครับ แต่คือมันถึกมาก ดูดิ ส่วนสูง ร้อยแปดสิบสาม น้ำหนัก เจ็ดสิบเก้า ถึกจริง stat คือแบบเข้าปะทะแดงเข้าสกัดแดงประกบตัวแดงสมดุลแดง แข็งถึกทนตัวนี้เทียโกซิลวา cap ใครงบน้อยก็บวก ห้า ใครงบเยอะก็บวก แปด ไปเลยครับ สอง ตัวสุดท้ายเลยใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองใครที่เป็น full เรอัลมาดริดหรือบาเยิร์นมิวนิกต้องห้ามพลาดนะเว้ยอาราบา เล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กแล้วก็แบ็กซ้ายนะครับผมแนะนำปี เอฟ เอ นะเพราะว่าราคาถือว่าค่อนข้างถูก